สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินพามารู้จักวัดราชาธิวาสกันนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี้ยค่ะกรกฎาคมที่ผ่านมาวัดราชาธิวาสนะคะเพิ่งได้จัดพิธีอันยิ่งใหญ่นะคะ 9 วันเลยนะคะ ในงาน 200 ปีวชิรญาณภิกขุค่ะ ซึ่งวัดราชาธิวาสนะคะ ได้แถลงข่าวจัดกิจกรรมนะคะ โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ นับตั้งแต่ซึ่งจัดงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ โดยมีพระธรรมกิติเมธีนะคะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิ วาสวิหารนะคะ ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสเป็นประธานพร้อมผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการแถลงกิจกรรมนี้ค่ะ โดยผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ ทรงปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสกล่าวว่าในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ ได้ปรากฏเหตุการณ์มหามงคลที่เกี่ยวข้องกับวัดราชานะคะ ทั้งหมด 2 เหตุการณ์ค่ะ ก็คือครบรอบ 200 ปี ที่พระวชิรญาณนะคะ หรือรัชกาลที่ 4 ค่ะ ได้ประทับจำพรรษานะคะ ที่วัดราชานะคะ และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบรอบ 6 รอบนะคะ ก็คือ 72 พรรษา โดยทางวัดราชานะคะ จึงจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวาย เป็นพระราชกุศลทั้งสอง พระองค์ขึ้นภายในแนวคิด 200 ปีวชิรญาณภิกขุ ประทับจำพรรษาณวัดราชาธิวาสวิหารนะคะ เนื่องใน รัชกาลที่ 4 อะค่ะ ทรงผนวชได้ประทับจำพรรษานะคะ ณ วัดสมอลาย หรือวัดราชาธิวาสปัจจุบันนะคะ และทรงได้ก่อตั้งคณะธรรมยุตขึ้น ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางพุทธศาสนาของไทยนะคะ การเรียนรู้วิทยาการที่ก้าวหน้าจากต่างประเทศจากสหายต่างศาสนา ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมากนะคะ และทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญในการบำรุงรักษาศาสนา สร้างพระอารามหลวงปฏิสังขรณ์วัดต่างๆมากมายค่ะ ทั้งทรงผนวก ทั้งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงผนวชยาวนานมากที่สุดถึง 27 พรรษาเลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ค่ะ สำหรับการจัดในครั้งนี้นะคะ ทางวัดราชานะคะ ได้กำหนดพื้นที่จัดกิจกรรมเป็น 2 พื้นที่นะคะ ได้แก่พื้นที่แรก จะเป็นบริเวณพิพิธภัณฑ์มหาราชานุสรณ์นะคะ หรือเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ของร4ค่ะ และศาลาโบสถ์แพรจำลองนะคะ จะมีการจัดเทศกาล 200 ปีวชิรญาณภิกขุค่ะ ในการประทับจำพรรษานะคะ ของรัชกาลที่ 4 ณ วัดราชาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดงานตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ที่วัดราชาธิวาสค่ะ กรุงเทพมหานคร แล้วก็สามารถจอดรถได้ภายในวัดนะคะ ซึ่งจะมีตารางดังนี้ค่ะ วันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ทั้งหมด 100 รูปนะคะ ส่วนวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ จะประกวดการสวดมนต์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมนะคะ ส่วนกรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นการประกวดการสวดมนต์นะคะ ของประถมปลายค่ะ 10 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นของมัธยมต้นนะคะ แล้วก็ 11 กรกฎาคมนะคะ ของมัธยมปลายค่ะ วันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นการ แข่งขันการตอบปัญหานะคะ อันนี้ของชั้นมัธยมต้นนะคะ แล้วก็การแสดงพิธีมอญปฐมปทุมธานีนะคะ แล้วก็เสวนาวิชาการค่ะ วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นแข่งขันการตอบปัญหานะคะ ของมัธยมปลายค่ะ แล้วก็มีการทำปาฐกถาค่ะ วันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ จะเป็นการตอบแข่งปัญหานะคะ แต่เป็นชั้นอุดมศึกษาแล้วค่ะ แล้วก็มีการแสดงมโนราด้วยค่ะ แล้ววันสุดท้ายนะคะ วันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ จะเป็นกิจกรรมการฝึกสมาธิศิลปะยึกยือนะคะ กับดร.พลเดชนะคะ วรชัดค่ะ อันนี้คือเป็นประวัติคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะพามารู้จักกับองค์พระกันค่ะ อันนี้ค่ะ เหรียญครบรอบฉลอง 200 ปีนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงเสด็จประทับวัดราชาธิวาสวิหารนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทางวัดนะคะจัดสร้างขึ้นมาเองนะคะ ของตอนเดือนกรกฎาคมค่ะ เพื่อจำหน่ายกับ ผู้ที่สนใจบูชานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเหรียญข้างในค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆมีหลายเหรียญมากเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินเช่าเหรียญที่เป็น นาคปรกมาค่ะ นี่ อันนี้คือ ตรงกลางนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่า หลวงพ่อนาคค่ะ เป็นครบ 200 ปีนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อนาคค่ะ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นภาษา ที่ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่แน่ใจภาษาอะไรค่ะ เป็นการลงรักไว้ค่ะ ลงรักติดยันไว้ค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะมีการเขียนนะคะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ในการฉลอง 200 ปีนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ทรงเสด็จประทับที่วัดราชาธิวาสวิหารค่ะ นี่ ส่วนตรงกลางนะคะ เป็นการลงยันต์ค่ะ เป็นลงยันต์ด้านหลังเต็มเหรียญเลยนะคะ 1 2 3 4 ยัน 16 ช่องค่ะ แล้วก็มีการทำตรานะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าออกมาจากวัดจริงๆค่ะ อันนี้ อันนี้ค่ะแอดมินชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าแอดมินเกิด วันเสาร์พระประจำตัวของแอดมินนะคะก็เป็นพระปางนาคปก ดังนั้นแอดมินจึงชอบหลวงพ่อนาคมากค่ะนี่ และลงละเอียดดีนะคะ เป็นเหรียญ ทองค่ะ สีทองสวยงามค่ะ ซึ่งวัดราชาธิวาสนี่นะคะแอดมินเข้าใจว่าเป็นวัดหลวงค่ะ ประจำรัชกาลดังนั้น แนะนำให้ว่าถ้าใครยังไม่เคยไปนะคะ อยากให้ไปค่ะ เป็นวัดที่สวยมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นวัดที่เงียบสงบมากค่ะ นี่นะคะโอเค ถ้าใครชื่นชอบอะไรยังไงสนกดไลค์หรือคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ